อาจารย์ป๊อบโชตนพรบวรมหาบุญบารมีประธานโครงการประดิษฐานพระสีวลี 789 องค์ทั่วไทย และผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์พระสีวลี ได้นำคณะและญาติบุญร่วมงานเปิดฉายภาพยนตร์พระสีวลี รอบปฐมทัศน์ณโรงภาพยนตร์เมเจอร์รัชโยธิน เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านหม่อมราชวงศ์จิราคม กิติยากร มาเป็นประธานพร้อมด้วยศิลปินนักแสดงอาทิปานธนพร เอพศินเรืองวุฒิ แอร์ภัทราริน ปอนธนัท โฟมอน เจนุตะลุยธรรม และผู้มีเกียรติอีกมากมาย มาร่วมพิธีเปิดฉายภาพยนตร์อย่างเป็นทางการ พร้อมด้วยแฟนคลับสายบุญที่จองตั๋วล่วงหน้านับเดือน ได้มาร่วมลงทะเบียนพร้อมรับน้ำอัดลม 1 แก้ว ป๊อปคอร์น 1 กล่อง และลุ้นเหรียญพระสีวลีเนื้อทองคำ 1 องค์ พร้อมร่วมกิจกรรมมอบทุนการศึกษาและสวดมนต์เสริมบารมี
สุวิสุทธสันดานแห่งองค์พระศาสดาจารย์ และกล่าวกับทั้งนฤพา ก็เบิกบานคือดอกบัวอีกทำต้นทางคันไล
อาจารย์ป๊อบโชตนพรนักแสดงผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับภาพยนตร์กล่าวต้อนรับประธานในพิธีโดยหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรได้กล่าวที่มาของโครงการและวัตถุประสงค์จัดสร้างเพื่อนำภาพยนตร์พระสีวลีเผยแพร่เพื่อถ่ายทอดความรู้เรื่องราวการประพฤติปฏิบัติให้คนมีจริยธรรมศีลธรรมเพื่อการละชั่วทำความดีเป็นต้นแบบแห่งการเป็นผู้ให้และมีความเสียสละถัดมาได้มอบเกียรติบัตรให้กับผู้นำองค์กรและบุคคลทรงคุณวุฒิหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรได้เป็นผู้มอบเกียรติบัตรให้กับบุคคลดังกล่าว
เดือน7 วันอยู่ในพระครรภ์ ดุจสวรรค์กำหนดไว้
ก่อนฉายภาพยนตร์แฟนคลับได้ร่วมพบปะดารานักแสดงประกอบด้วยปานธนพร เอพศิน แอร์ภัทราริน ปอนธนัท โฟมอน เจนุตลุยธรรม ท่านสหรัฐนพรัตน์ ซึ่งได้รับเกียรติในการต้อนรับอย่างล้นหลาม พร้อมกันนี้ก็ได้ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วย
บ่วงมารชะตาลำเค็ญ หลุด
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบฉายภาพยนตร์พระสีวลีอย่างเป็นทางการนะครับ เรียกว่ารอบพิเศษนะครับ ก็ได้รับการตอบรับกับพี่ๆทุกคนเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณมากครับผมครับอ๋อใช่ครับวันนี้เรามีการส่งเสริมกิจกรรมนะครับจริยธรรมศีลธรรมการสวดมนต์เป็น ทำนองสรพัญญาพิธีนะครับ เพื่อให้เป็นการจรรโลงแล้วก็ปลูกฝังนะครับเยาวชนน้องๆเนี่ยให้เกิด ความตั้งใจที่จะ ต่อยอดนะครับในความดีต่อไปครับเรื่องของภาพยนตร์พระสีวลีเนี่ยเราได้มีการรีมิกใหม่นะครับจากภาคเดิมเนี่ยก็จะมีการ ทำการส่งข้อมูลนะครับเรื่องของการตัดต่อใหม่นะครับการนำภาพยนตร์เนี่ย100 เรื่องนะครับนำเสนอให้กระชับขึ้นแล้วก็สามารถที่จะทำความเข้าใจในอริยบุคคลนามว่าพระสีวลีได้มากยิ่งขึ้นครับผมก็มีดารานักแสดงนะครับอย่างพี่เอพศินนะครับมาร่วมสมทบแสดงเป็นบทของพญาทัตตะเทวราชก็คือพญานาคร่วมใส่บาตรพระสีวลีในขณะที่พระองค์นั้นเดินธุดงค์นะครับเข้าไปในจาริกป่าครับผมใช่ครับพี่ปานก็ เมตตานะครับมาร่วม ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์พระสีวลีให้เกิดความเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ไพเราะมากครับผมครับครับอันดับแรกก็ขอฝากไปยังผู้บริหารทางบ้านเมืองนะครับประเทศให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดสร้างนะครับหรือว่าส่งเสริมจริยธรรมศีลธรรมให้ดีที่สุดนะครับให้เรามีพื้นที่ที่จะได้นำเสนอนะครับไปถึงชุมชนแล้วก็สาธุชนทุกคนได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าพระสีวลี789หรือทางเพจภาพยนตร์พระสีวลีครับผม
ด้วยบารมีธรรม ด้วยผลแห่งบุญจะทำ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับท่านประธานในพิธีนะครับหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติจากรนะครับซึ่งท่านเดินทางมาเป็นประธานในพิธีแล้วก็ที่สำคัญนะฮะท่านได้แสดงนะครับในภาพยนตร์เรื่องพระสีวลีด้วยนะครับเดี๋ยวไปคุยกับท่านครับท่านสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ครับผม ครับวันนี้เดินทางมาเป็นประธาน
ครับครับ
ครับผมแล้วก็ในบทภาพยนตร์นะครับท่านประธานแสดงเป็นอะไรครับ
อ๋อผมแสดงเป็นพระเจ้าโกริยะครับ
โกริยะ
เป็นตาของพระสีวลี
โอ้
และเป็นคน ตั้งชื่อให้ด้วยครับ
ครับผมโอ้สาธุฮะอันนี้คือในภาพยนตร์ใช่ไหมครับแล้วก็จะได้ชมท่านในวันนี้
ครับ ในภาพยนตร์ครับ ครับครับ
นะครับอยากให้ท่านได้เชิญชวนด้วยครับท่านครับวันนี้มีผู้คนนะฮะที่เป็นแฟนคลับของหนังพระสีวลีเนี่ยแล้วก็เป็นแฟนคลับของท่านประธานด้วยมาเยอะเลยข้างล่าง
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ครับผม
คือหนังเรื่องพระสีวลีเนี่ย เป็นหนังที่คนยังรู้จักน้อยอยู่ยังไม่รู้จักกันมาก
ครับผม ครับ
แต่ก็มีโอกาสดีที่ป๊อปเนี่ยนะได้ทำไปไว้ทั่วประเทศไปประดิษฐานไว้ทั่วประเทศ
ครับผม ครับผม
ซึ่งหนังอันนี้ก็ได้ทำให้พระสีวลีเป็นที่รู้จักของคนขึ้นมาบ้าง
ครับผม ครับ
แต่ว่า ถ้าได้มาดูหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ก็จะได้รู้จักพระสีวลียิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีก
โอ้
ครับผมวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผม
ทั้งแขกผู้มีเกียรติแล้วก็โดยเฉพาะพ่อจีนะครับหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรคณะศิลปินดาราสายบุญนะครับทุกท่านเลยแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านพร้อมทั้งสื่อมวลชนนะครับวันนี้ก็สิ่งที่ได้กระทำวันนี้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับเนื่องจากเราฉายเป็นรอบพิเศษนะครับทำให้เป็นที่รู้จักแล้วก็เพื่อให้ธรรมะเบ่งบานนะครับธรรมะเบ่งบานก็หมายความว่าจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็ความรู้ในด้านปัญญาแล้วก็ชีวิตของ สาธุชนนะครับ ทุกคนเนี่ยเจริญรุ่งเรืองด้วยครับผมครับ
ครับท่านผู้กำกับฮะ
ครับ
ฉายไปแล้วรอบสื่อมวลชน
ครับ
แล้วก็ทราบว่าเป็นฉายแบบหนังกลางแปลงด้วย
ครับผมครับ ครับใช่ครับผมครับ
นะครับที่จังหวัดบึงกาฬ
ใช่ครับผมครับ
นะครับนิดนึงครับนิดนึง
ครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีครับ เพราะว่าหนังของเรานะครับ โจทย์แรกก็คือก็เพื่อนำมาเผยแพร่ให้พระพุทธศาสนาได้เป็นที่รู้จักนะครับ ในตัวตนในเรื่องของความประพฤติปฏิบัติของอริยสงฆ์องค์เจ้านะครับ ก็เกิดมาจากบุคคลธรรมดาฉะนั้นถ้าเราเอาเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ
ครับ
สังคมของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็ฝากติดตามทุกๆท่านนะครับได้รับชมในภาพยนตร์พระสีวลีครับ
ครับผม สาธุครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมขาตอนนี้เจโนะนะครับอยู่กับนักแสดงนะครับในภาพยนตร์พระสีวลีอีกท่านหนึ่งนะครับท่านสหรัฐหรือพี่สหรัฐของเราเดี๋ยวไปคุยกับท่านว่าท่านเล่นเป็นบทอะไรฮะเห็นแบบนี้สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับในภาพยนตร์เล่นเป็นอะไรคะ
ก็ เป็นพระวินัยธรครับ
พระวินัยธร
พระวินัยธรเถระ
ครับผม
ครับผม
ติดตามเห็นติดตามพระสีวลีไปออกธุดงค์ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ก็ตามธุดงค์
ครับท่านเล่นอยู่ในนั้น ตลอดทั้งเรื่องเลยไหมฮะหรือว่ามีเป็นช่วงๆใช่ไหมฮะ
เป็นช่วงๆ ครับผม
ได้รับเชิญพิเศษ
ครับ
ครับผมก็เป็นนักแสดงนะครับในภาพยนตร์พระสีวลีพระวินัยธรเนี่ยนะฮะในสมัยพุทธกาลถือว่าเป็นคนที่ทรงไว้ซึ่งพระธรรมวินัย
ครับ
อันไหนถูกอันไหนไม่ถูกต้องถามพระวินัยธร
ครับผมครับ
นะครับเป็นคนตัดสิน
ถูกต้องครับ
ครับในภาพยนตร์พระสีวลีผมเห็นตัวอย่างนะเห็นมีฉากแบบคือถามพระสีวลีด้วยว่า ท่านจะไปไหนท่านมีจุดหมายอะไร ขับไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ครับใช่ไหมฮะในนั้นนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อพอไปดูในภาพยนตร์แล้วนี่อ๋อเล่นได้มืออาชีพมากนะท่านผู้ชมขานะครับกับพี่สหรัฐของเรานะครับในเรื่องรับบทเป็นพระวินัยธรเดี๋ยวตามพี่สหรัฐไปดูผลงานของท่านเลยครับในโลกภาพยนตร์ป้าย
ครับ
ที่ทั้งชีวิต
รับบทเป็นราณีกุตลาค่ะ
ครับผมเกี่ยวข้องอะไรกับพระสีวลีครับ
จะอยู่ในภพชาติหนึ่งของพระสีวลีค่ะ คือจะเป็น เหมือนเป็นภรรยาของพระสีวลีในชาติหนึ่งแล้วก็เป็นชาตินั้นเนี่ยพระสีวลีเป็นองค์ชายที่ต้องหนีออกจากเมืองตัวเองมาแล้วเราเนี่ยก็ตามพระสวามีมาด้วยแล้วก็มาดูแลพระสวามีก็คือเหมือนกับว่าเป็นความรักที่คือเราก็เป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้เนอะแต่ว่าเราก็ยอมที่จะมาลำบากกับคู่ชีวิตของเราอดทนอยู่กับคู่ชีวิตของเราแบบเนี้ยค่ะ
อือฮึ ครับ อือฮึ อันนั้นคือบทนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ เล่นไปหลายฉากหลายตอนไหมฮะในช่วงนั้น
ก็จะมีช่วงของ ชาติหนึ่งของพระสีวลีนะคะ
อือฮึตอนนั้นเป็น777นะชาลีติ
ใช่ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้เป็นพระสีวลีเรียบร้อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็น้องแอนได้มาเห็นบรรยากาศแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะก็
บรรยากาศแบบบุญๆใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่มีสวดมนต์ด้วยก็ดีค่ะ
<laughs> คือไม่มีที่ไหนเนาะ มาชมภาพยนตร์แล้วได้สวดมนต์ก่อนนะได้ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนะครับมีภาพยนตร์พระสีวลีครับตอนนี้มีผลงานอะไรไหมคะที่เป็นส่วนตัวของน้องแอร์ค่ะ
<laughs> ใช่ ค่ะ ผลงานที่เป็นส่วนตัวพอดีว่าตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งจะมีน้อง
อือฮึ
<laughs> น้องเพิ่งอายุได้ 8 เดือนเอง
<laughs> น่ารักมากเห็นแล้ว
<laughs> ใช่
ครับผมก็
ค่ะก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบเบรกแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มหยุดตัวแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมารับงานได้เหมือนเดิมค่ะ
จะอ๋อขอให้โด่งๆดังๆนะคะขออนุญาตให้เชิญชวนให้หน่อยนะครับให้พุทธศาสนิกชนทั่วไปเนี่ยมาชมภาพยนตร์พระสีวลีเราครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะนับถือศาสนาพุทธหรือว่าไม่ได้นับถือศาสนาพุทธก็สามารถที่จะมาชมภาพยนตร์เรื่องพระสีวลีได้นะคะก็
อือฮึ ครับ
ถือว่าเป็น ถ้าเกิดว่าสายบุญชอบก็อาจจะเป็นแบบเกร็ดความรู้แล้วก็รายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเราก็ได้นำไปทำบุญกันด้วยนะคะแล้วก็
ใช่ใช่ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเนี่ยจริงๆมาดูเนี่ยก็อาจจะได้แบบแง่คิดข้อคิดอะไรบางอย่างกลับไปด้วยก็ได้ค่ะ
ใช่ ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณน้องแอมมากจ้ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่อาจจะไม่ได้ทำเงินนะคะ
ครับ
แต่เป็นภาพยนตร์ที่อาจจะทำให้ใจเราสบายขึ้น ใจเราพบทางออกอะไรบางอย่างขึ้น ถึงแม้ว่าในช่วงระยะเวลาสั้นๆ
ครับ
ไม่ถึง2ชั่วโมงเนี่ย บางคนบอกว่าดูแล้วมันจะยังไงล่ะชีวิตมันจะเปลี่ยนเหรอ มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนโดยทันที แต่เราต้องบอกว่าบางครั้งการดำเนินชีวิตเราเราต้องมี
อือฮึ
reference ที่ดีเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระสีวลีเองท่านก็ถือว่าเป็น ถ้าพูดในศัพท์ปัจจุบัน reference ก็คือเป็นตัวอย่างเนาะ
อืมครับ
เป็นตัวอย่างทางปัญญามากๆที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเสียเวลาดูเท่านี้เนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเป็นลิ้นชักทางความคิด เป็นกล่องทางความรู้สึกที่เราจะ
โอ้โฮ
memory ของเราไว้เนาะ
สาธุครับ
ถ้าวันหนึ่งเราไปเจอประสบปัญหาใดๆก็ตามที่เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราจะเจออะไรเราจะเจอทุกก้อนไหน
อือฮึ
ก้อนเล็กก้อนใหญ่เราไม่มีวันรู้ แต่เราเชื่อว่าถ้าเรามีตัวอย่างทางปัญญาที่สำเร็จรูปมาให้เราดูแล้วเนี่ยนะแล้วเราเก็บเอาไว้เป็นกล่องความคิด
อืม อือฮึ
แล้ววันหนึ่งที่เราเจอทุกก้อนเล็กก้อนใหญ่เนี่ยพี่เชื่อว่ากล่องทางปัญญาเหล่านี้ที่เราเคยสะสมเอาไว้เนี่ยมันจะถูกนำออกมาใช้ได้ ออกมานำให้บรรเทาในสิ่งที่เรียกว่าทุกข์นั้นได้ทำให้เราแก้ทุกข์อย่างมีสติจริงๆ คิดว่าทำให้เราไม่หลงทางไปแก้ทุกข์ในทางอย่างอื่นๆค่ะ แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าแก่นแท้จริงๆขององค์ท่านคืออะไร
ครับผม
นะคะสำคัญที่สุดก็คือปันว่าต้องดูปฏิปทาของท่าน
ครับ
ในการที่ท่านทำไมท่านถึงได้เป็น เรื่องของทางโชคลาภท่านทำอะไรมา
อือฮึ
ท่านมีเหตุอะไรมาอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเราแบบไปเอาที่เหตุจริงๆอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าในคำว่าลาภอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมหลายๆคนเลยครับ ยังไม่ทราบด้วยนะว่าพี่ปานเป็นคนร้องเมื่อกี้หนูนั่งอยู่ข้างหลังอ้าวพี่ปานเหรอพี่ปานเหรอคือเขาชื่นชมนะครับอย่างหนึ่งที่ได้คุยกับพี่ปานมาตลอดคืออย่างน้อยๆเราก็ได้ถวายเสียงนะครับอันนี้ก็เป็นบุญของพวกเราแล้ว
อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นบุญมาก
นะครับ
พิเศษที่สุดก็คือเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องพระสีวลีในโรงภาพยนตร์
แบบในโรง
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็น CSR คือนำภาพยนตร์ไปฉายให้กับ
เป็น
ใช่เป็นหนังกลางแปลงตามวัดวาอารามต่างจังหวัดพื้นที่ห่างไกลนะฮะวัดที่โรงหนังเข้าไปไม่ถึงชาวบ้านได้ดูพระได้ดูซึ่งตรงเนี้ย มันไม่ใช่ commercial นะตรงมันทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นการแบ่งปันช่วยเหลือแล้วก็ เผยแผ่ ธรรมะนะครับแล้วก็เผยแผ่บารมีของพระสีวลี ก็เป็นฉากที่เสริมขึ้นมาเพื่อให้ภาพยนตร์เนี่ยมี มิติมากขึ้นครับจริงๆก็เป็นเรื่องราวตามตำนานเพราะว่า พญาทัตตเทวราชก็เป็นพญานาคที่อยู่ใน พระพุทธประวัติของพระสีวลีหัวใจของพญานาคคือการดูแลพุทธศาสนานะครับไม่ว่าจะตำนานใดหรือแม้แต่ของพระสักยะของเราที่ก็จะมีพญานาคอยู่ด้วยมีพญามุจลินมี หลายองค์ด้วยกันนะฮะครับเราก็เห็นในความตั้งใจของพี่ป๊อปนะที่จะนำรายได้ไปสร้างศาสนสถานหลายๆแห่งก็ช่วยเหลือวัดหลายๆแห่งซึ่งมันทำได้ยากครับในเศรษฐกิจแบบนี้แต่ว่าเขาก็ยังพยายามที่จะทำแล้วก็ยังยึดมั่นในอุดมการณ์ต่อไปซึ่งตรงนี้คนแบบนี้ไม่น้อยถ้าเราไม่สนับสนุนแล้วเนี่ย มันจะหมดไปนะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นกำลังให้เขาเราเป็นแค่ผู้สื่อสารเท่านั้นเองนะเป็นหน้าที่ของเราเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ของตัวเอง แต่จะอยู่ได้ศาสนาจะอยู่ได้ก็ด้วยคนจำนวนมากกว่าหนึ่งนะครับซึ่ง เมื่อ1เป็น2 2เป็น3เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยช่วยคนละนิดนะฮะทำได้ทุกอย่างในโลก
ผลงานที่เป็นผลงานส่วนตัวของพี่เอนะครับ
ส่วนตัวเลยฮะ
แต่รายการ
อ๋อก็มีภาพยนตร์หลายเรื่องมีละครหลายเรื่องฮะที่จะกำลังจะออนก็ น้ำผึ้งขมทางช่อง3นะครับ รับบทเป็นคนดีฮะนานๆจะได้เล่นแบบนี้สักทีเรื่องสิวลีก็เป็นพญานาคก็ถือว่าแบบ เป็นการพลิกบทนะครับแล้วก็ มีเรื่องแม่เบี้ยนะช่อง7แล้วก็มีอีก หลายๆเรื่องหลายๆช่อง